เยอรมนีฝ่าวิกฤตตัวตึงเจ็บ เรียกอดีตคู่หูเพียวบุ๋มบิ๋ม ลุยคัดโอลิมปิก ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลโอลิมปิกเกม 2024 รอบคัดเลือก ซึ่งทีมชาติไทยอยู่กลุ่ม C ร่วมกับโปแลนด์เจ้าภาพ สหรัฐอเมริกา อิตาลี เยอรมนี โคลัมเบีย เกาหลีใต้และสโลวาเนีย ก่อนหน้านี้ DVV วอลเลย์บอล อินสตาแกรมอย่างเป็นทางการของวอลเลย์บอลเยอรมนี รายงานว่าฮันนาฮอตมัน หัวเสาตัวเก่งของทีม ขอถอนตัวจากการแข่งขัน ชิงแชมป์ยุโรป 2023 เนื่องจากได้รับบาดเจ็บที่เข่า แถมคนที่โค้ชเรียกมาเสริมแทนเธอ ก็เจ็บไปตามกันอีกด้วย ล่าสุด DVV วอลเลย์บอลได้ออกมาประกาศข่าวดีว่า คิมเบอร์รี่ เดฟนิออกจะออกมาช่วยทีมชาติลุยคัดโอลิมปิก 2024 ด้านคิมเบอร์รี่เปิดเผยว่า ฉันอยู่ที่นี่เพื่อสนับสนุน และช่วยเหลือสาวๆ ต้องดูว่าร่างกายพร้อมที่จะเล่นทัวร์นาเมนต์นี้ หรือสนับสนุนทีมมากน้อยแค่ไหน อย่างไรก็ตาม มันก็ชัดเจนเหมือนกันว่า ณ ตอนนี้มันไม่ใช่แค่การ comeback ทีมชาติแบบ 100% การโฟกัสยังอยู่ที่สโมสรของฉัน สำหรับคิมเบอร์รี่ ปีหลังตัวเก่งของเยอรมนีที่ประกาศลาทีมชาติไปเมื่อปลายเดือนพฤษภาคม 66 เป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมของปุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีและเพียวอัชราพรคงยศที่สโมสรซาริเย่ทีมในลูกยางลีกตุรกี ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ